หมีดำครับ กับสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบ Country ดูแลว่าหายเลยแพงแบบ
ได้ครับ
ดูแลยาวๆล้อก็เป็นลายที่คุยกันแต่อันนี้เป็นที่เปลี่ยนให้คือเป็นล้อคอร์สเลย
ใช่ พี่นนท์ครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าจะใส่แบบพวกไอ้ล้อเอลบีใส่
โช้คฝาโปรง ของเดิมไม่มี
ครับ
เดิมมาใช้เหล็กนี้
อ๋อดันอันนี้อันนี้เราไม่ต้องความเร็ว
ไม่ต้องแล้วอันนี้ใส่เพิ่มแล้วไง แล้วติดก็ปิดได้เลย ก็ปิดได้ กระจังหน้า มีไฟ ได้กดพร้อมกันเลยก็ได้แบบติดสี่อันก็ได้แต่มันก็จะโดน ข้างบ้านด่า เนี่ย สมแล้วที่ใส่กล่องอ่ะเพราะเขาเป็นคนขับรถเร็วดูแล้ว
โหดอยู่โหดอยู่โหดอยู่
ถูกใจแน่นอน เดี๋ยวสักพักมันจะลดความเร็วเองแล้วก็ค่อยๆชะลอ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 เนี่ยแต่อันนี้มันเบรกเองละ
อ๋อ
feeling
นิ่มดีเลย
อันนี้คือโหลดนะ ยังนุ่มอยู่นะ
นุ่ม
ว่าจะขับนิ่มดีนะ
ก็คือในภาพในหัวคือกะว่าโหลดเนี่ยแม่งต้องแข็งใช่ปะ
อืมใช่พี่เพราะ
เพราะรู้เลยว่าตอนนี้ถามว่าพี่ไม่โหลดได้ไหมใช่ปะตอนนั้นจะถามปะ
ครับ ใช่ครับทิ้งกลัวมากเลยแบบว่าไอ้ตอนที่มันแบบ
กระเด้งกระด้างอะนะ
ใช่อ่ะมันแล้วมันแข็งอ่ะ
นั่งไม่สบาย พี่นุ้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่ง
สามร้อยอ่ะสี่ร้อยโลวันเนี้ย คือถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ
อ่า
สวัสดีทุกคนครับผมโนโตแกรมครับวันนี้พามาในสถานที่ที่เหมาะกับทรงของเขานะครับสนามมอเตอร์คอร์สครับที่ผมมาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในบางปะหันนะครับจัดเต็มทุกอนูจริงๆนะครับ Everest Next Gen Wildtrak คันนี้ครับน้องกระทิงครับที่ผมเกิดไปเมื่อประมาณสักสามอาทิตย์ที่แล้วคันนี้อยู่กับเราประมาณสิบกว่าวันนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ทำไปทั้งหมดเนี่ย งบเนี่ยหกแสนบวกๆครับเยอะนิดนึงครับขอดีของดีเน้นโชว์เน้นใช้งานได้จริงคันนี้โหลดเนี่ยสองนิ้วนะครับสเต็ปเนี่ยจะต่างกับที่ผมทำโดยสิ้นเชิงนั่นก็คือล้อครับตัวล้อเนี่ยจะถ่างออกจากเดิมมาอีกประมาณข้างละนิ้วเพราะคันนี้ใส่รองอะแดปเตอร์ไปสี่ล้อเลยนะครับล้อเนี่ยเป็น วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์ สอง นะครับล้อเนี่ยสเปคกว้างเก้า offset เนี่ยบวกสิบห้าเหมือนเดิมนะครับแต่ผมใส่อะแดปเตอร์ไปหนึ่งนิ้วจับคู่กับยางครับ Toyo เอ ที สาม สองแปดห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะครับก็จะเป็นดอก เอ ที อย่างที่เห็นครับเข้ากับทรงสไตล์ที่ น้องกระทิงเขาอยากได้เลยนะครับ ช่วงล่างก็เป็นตัวท็อปสุดครับ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหน้าและหลังนะครับ คือพร้อมสปริงแล้วก็โหลดไป สอง นิ้ว เลี้ยวติดไหมไม่ติดครับ เพราะว่าคันนี้หน้าแรปเตอร์ข้างหน้าเนี่ยห่างเยอะเลยครับ เราปรับตั้งศูนย์ดันล้อหน้ามาข้างหน้าก็คือเลี้ยวจะไม่ติดแล้ว ได้ทรงสวยอย่างที่เห็นเนาะ ล้อเนี่ยพอดีซุ้มเลยไม่ยื่นไม่ล้นจนเกินไปพอดีพอดีขับง่าย ดินไม่กระเด็นไม่รบกวนเพื่อนร่วมทาง อุปกรณ์เสริมที่เขาเพิ่มเลยนั่นคือบันได บันไดไม่ใช่บันไดเดิมแล้วเป็นบันไดเหล็กที่ผมใส่ไปลุยหุบกระหังผาตัดอะไรเงี้ยนี่ครับบันไดนี้เลย rack หลังคาที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันดูเท่จังเลยมันดูติดหลังคาเลยนั่นก็คือถอดอุปกรณ์ออกทั้งหมดเลย ปกติของเดิมเนี่ยมันจะเป็นราวหลังคา เราถอดออกไปเลยนะครับ ต้องรื้อแผงข้างในหมดเลย ต้องใช้ช่างผู้ชำนาญการมากๆ ไปปรึกษาช่างที่ศูนย์แล้วให้ช่างที่ศูนย์เนี่ยมาช่วยแนะนำวิธีการถอดเนาะ ปกติเราใส่ rack หลังคาเนี่ยจะใส่ยึดล็อกกับตัว rack ที่มีอยู่กับรถอยู่แล้วถูกไหมมันก็ทำให้สูงขึ้นไปอีกกินลมนะครับ rack แบบนี้ถามว่าดังไหมเมื่อกี้ลองมามันก็มีเสียงตอนนี้วิ่งประมาณร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ ถือว่ามีเสียงนะ เพราะว่า คือถ้าคนติด rack ยังไงก็รู้อยู่แล้วว่ามีเสียงต้องรับให้ได้ใช่ไหม
ใช่
ยังไงแบบเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเงียบ แต่มันไม่ได้ดังมาก เพราะว่ามันแนบติดไปกับรถเลยนะองศาที่มันพอดีเรียบๆดูเท่อะวัสดุเนี่ยก็จะเป็นเหล็กแบบเหมือนอลูมิเนียมผสมนะ แล้วก็มีเหล็กขอบๆหน่อย ซี่หลังคา rack ข้างบนเนี่ยสามารถขยับปรับเลื่อนได้นะครับสำหรับใครที่อยากใช้สลูปก็ใช้ได้สามารถเลื่อนขยับได้หรือถอดตรงกลางระหว่างตรงนั้นด้านหน้าออกให้เหลือแต่ด้านหลังก็ได้ครับถอดออกแล้วก็ยึดกับรูน็อตเดิมๆเดิมของตัวรถได้เลย ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรเลย คือใช้น็อตรูเดิมที่ยึดกับราวเดิมนะครับตัวอุปกรณ์เสริมเพิ่มอีกเติมตัวอย่างนอกจาก rack นั่นก็คือไฟบาร์นั่นก็คือเติมเข้าไปไฟบาร์เนี่ยจริงๆมันยึดกับ rack หลังคาได้เลย แต่มันจะสูงขึ้นไปจาก rack ผมก็เลยทำให้มันพอดีกับ rack เพื่อให้ไม่กินลม ก็เลยทำขาแปลงขานิดนึงแล้วก็เจาะกับตัว rack เพิ่มนิดหน่อยนะไฟฝากระโปรงนะครับ ก็จะเป็นไฟคู่สี่สี่สี่ดวง อันนี้ก็จะเป็นบาจา ไฟบาจาทั้งหมดเลยนะครับ rack คาเนี่ยเป็นสิบ สามสิบนิ้วความยาวนะครับ กระจังหน้าสิบนิ้วคางล่างสองดวงเป็นเหมือนไฟตาแมวเปิดได้ครับ มีคนถามว่าไฟเนี่ยเปิดมันไปแสบตาคนอื่นไหม คือไฟเนี่ยเป็นสวิตช์แยกครับ ไม่ได้เปิดติดรถแล้วเครื่องแล้วไฟติดเลยไม่ใช่ครับ เป็นสวิตช์แยกก็จะไม่รบกวนเพื่อนร่วมทาง เอาไว้เปิดเวลาเข้าแคมปิ้งเข้าป่าลึกๆ ดึกๆนะครับ แล้วทางมองไม่เห็นเนี่ยไฟตัวนี้พวกนี้ช่วยได้ครับ คือไฟสว่างมากนะครับ สวิตช์นะครับก็ถอดจากถาดแก้วเดิมออกนะครับ ที่เป็นช่องใส่แก้วข้างขวา ใส่สวิตช์ใหม่ของ option เป็นสี่รูพอดีเลยสวิตช์ก็คือใส่ได้ครบทุกอันเพราะไฟเรามีทั้งหมด สี่ จุดที่เพิ่มขึ้นมาก็พอดีเป๊ะนะครับ ตัวรถเป็นสีดำดำเงาขนาดนี้ลูกค้าเนี่ย wrap ใสด้วยกันรอยรอบคันนะครับ ก็เป็นอย่างตัวที่ดีที่สุดที่เรามีนะครับ ก็คือเป็นเอ่อฟิล์มแบบ พี ยู เนาะตัวท็อปสุดรับประกันเนี่ยห้าปีนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ดูแลให้ฟรีนะครับ เงาฉ่ำเหมือนรถเคลือบแก้วตลอดเวลา เพิ่มเติมนะครับ คันนี้ใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้า ใส่กล่องเพิ่มแรงม้านะครับ คันนี้ก็ใส่ท่อเป็นท่อ hks เป็นรุ่นที่ออกซ้ายขวาเลย เสียงท่อเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเทอร์โบแบบฟิวฟิวแบบเบาๆอ่ะ คือเสียงเพราะมาก ลองใช้ความเร็วดู จะได้ยินเสียงท่อด้วย มิติรถเนี่ยจะดูแปลกใหม่แล้วก็ดูทรงสวยอย่างที่เห็นครับสำหรับใครที่แบบสนใจอยากจะมาแนวนี้ก็ได้ครับไฟเนี่ยสามารถเลือกได้จะใส่ไม่ใส่ก็ได้เพิ่มเติมตรงไหนบอกเราได้เลยเรายินดีจัดให้ครบทุกอย่างครับลองคอมเมนต์มาดูครับว่าชอบไหมถูกใจหรือเปล่ากับทรงใหม่ที่เราจัดให้ครับ
ผมว่าจะเอาไปเข้าป่าซะหน่อยเห็นรถสวยยังไม่กล้าไปเข้า
ไปครับ
ใช่ไหม
ครับ โอ้แต่นี่ก็มาแล้วพี่
มาไหม
มาอันนี้ผมเหยียบนิดเดียวเองผมยังไม่ได้ขับเลยครับคันนี้
อืม
อ๋อตอนซื้อก็ไม่ได้ไปลองเหรอ
ก็ผมลองแป๊บเดียวแล้วก็ให้พี่เขาขับขึ้นรถสไลด์เลยครับ
ดูก่อนไหมครับก่อนที่จะซื้อรถไหม
ยังครับตอนแรกผมก็ศึกษาพร้อมกันเลยพี่ก็ดูดู
ซ้าย
อ๋อ
แล้วผมเห็นมีคนแนะนำมาผมก็เลยแบบเข้าไปดู
อืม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 
ผมหาใน Facebook เลยพี่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้า
ครับ
Facebook ครับ
ครับ
ตอนแรกผมหารถเข้าป่าขับสี่อยู่แล้วไงพี่ ก็เลยแบบแต่ว่าไม่ได้ป่าแบบหนักขนาดนั้นนะพี่
อืม เข้าใจก็คือแบบ feel ไปธรรมชาติเสพธรรมชาติอะไรเงี้ยแคมปิ้งอ่ะ
อ่าฮะ ใช่ครับ
เนี่ยสิ่งที่จะได้จะมีเสียงลมหน่อยนะ ได้ยินใช่
อ๋อได้ยินครับ
แต่มันจะดังประมาณนี้แหละไปเลยตรงยาวๆเลย ลองใช้ความเร็วดู
อ๋อแต่มันคือเสียงไอ้ที่ตัวแหลกข้างบนใช่ไหมพี่อ๋อ
แหลก ใช่ คือถ้ารถเดิมๆถามว่ามีไหมรุ่นนี้มีแต่มีไม่เยอะ เนี่ย feeling
นิ่มดีเลยพี่
อันนี้คือโหลดนะ ยังนุ่มอยู่นะ
นุ่ม หนึบ
เวลาอยู่กรุงเทพรถติดใช่ป่ะขออันหนึ่งอยากให้ใช้ใช้ได้เลย
ครับ ได้ครับ อะไร
มันคือ cruise control แบบถึงจุดหยุดนิ่ง นิ่งกดอันนี้อันหนึ่งเนี่ย
กดอันนี้
ใช่กดเอาแค่หกสิบพออ่ะแล้วลองปล่อยคันเร่งปล่อยมือ
อ่า
ปล่อยเท้ายัง
ปล่อยแล้วครับ
โอเคเอออันนี้คือเวลารถติดติดอ่ะมันใช้ได้
อ่า
มันถึงจุดหยุดนิ่งเลย เออ
อ๋อแล้วถ้าสมมุติทิ้งไปใกล้รถข้างหน้ามันก็จะ
มันเบรกให้อ่ะลองดูเดี๋ยวบวกมาให้ถึงร้อย
อ๋ออันนี้ก็คือเราลดระยะได้ว่าจะเอาให้เท่าไหร่
ได้
ใช่ลดระยะคือตรงนี้
โอเค อ๋อมันมีสาม
อันนี้คือมากสุด
มากสุด
อ่าก็จะไกลหน่อย
แต่พี่เอาใกล้ๆเลยอ่ะ
อ๋อแล้วมันก็จะเร่งให้เราตามมันนี้เอง
ตามคันข้างหน้าเลย
ตามคันหน้าเลย เวลาเดินทางไกลก็ใช้ได้ในเมืองก็ใช้ได้ เดี๋ยวสักพักมันจะลดความเร็วเองแล้วก็ค่อยๆชะลอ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 เนี่ยแต่อันนี้มันเบรกเองละ
อ๋อ
feeling ยังดีก็โอเคจบปกติรถโหลดแม่ง
นะ
เด้งเป็นม้าแล้ว
เด้งเด้ง
คือถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพ้ครับ
อ่า
อ่า เพราะถามแล้วว่าถูกใจเปล่าแล้วไม่ถูกใจจะถอดเปลี่ยนนะ
โอ้โห
ขอบคุณมากขอบคุณแล้ว เอาเลยดีครับ
ได้พี่ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปเจอกันพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้ผมแวะมาได้พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชวนพี่ไปขี่ด้วยนะ
ได้พี่ พี่ชวนผมด้วยนะครับ